เดินป่าครั้งแรกต้องเตรียมอะไรบ้าง ไม่เปื้อน ลูกสาวแม่แข็งแรงมาก กลับมาอยู่กับ vlog ที่เท่าไหร่ของเราแล้วก็ไม่รู้นะคะ ครั้งนี้เราจะถ่าย vlog ตอนที่เราเดินทางไปภูกระดึงกัน เย้ ซึ่งครั้งนี้เป็นการขึ้นเขาครั้งแรกของเราเลยนะคะ อากาศช่วงนี้ก็หนาวมากๆเลยด้วย เราก็คาดหวังว่าการไปเที่ยวของเราครั้งนี้มันก็จะเย็นสบายให้สมกับเป็นเดือนธันวาคมนะคะ ใส่ได้ เฮ้ยถุงเท้าใส่ได้จริงๆป้าว่ะมันเล็กจังอ่ะ
ถุงเท้าเหรอ
เออ
ใช่ปะเนี่ย
มือ อ๋อได้อยู่ ตกใจหมด นี่นะครับ เราเอานี่ไปด้วยเพื่อนๆ เป็นตัวไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งให้ดูว่าความยาวแค่ไหน ยาวไหมทุกคน เราซื้อมาจาก Decathlon นะคะ ราคา 200 บาท ประมาณนี้เพื่อนๆ เจอกัน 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 เย้ ของขวัญ เย้
ขวัญก็น่าเจือนจัดเหมือนกัน
โอ้เศร้าจัง เย้
เย่ก็ได้
เย้ ทุกคนคะ ตอนนี้หนาวมาก ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
ล่าสุดบอกว่า14
นี่แค่เพิ่งลงรถนะทุกคน ระหว่างทางที่จะ ไปเอาของฝากลูกหาบนะคะ มากหนาวมาก แล้วก็คนเยอะมากๆด้วยค่ะ เพราะว่า อันนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวเนาะ หนึ่ง สอง สาม หนาวไหม
ไม่รู้-4 องศา
มันโกหก อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นวะ
ตั้งแต่การแล้วตั้งแต่การแล้วตามรอยว่ะ
ทักทายกล้องหน่อยฮะเจส
นะครับผม
โอ้โหสวัสดีครับผม หนึ่ง สอง สาม เย้
วีซ่า
สำหรับนักท่องเที่ยวก็เหมือนกันนะครับ อย่าไปติดต่อลูกหาบนะครับ นอกระบบนะครับ เพราะว่ามันเคยมีนะครับ ไปโกหกว่าผมก็เป็นลูกหาบในระบบเหมือนกันนะครับ พอดีหาบสัมภาระไปสัมภาระหายหมดทั้งชุดเลยนะครับ ลูกหาบ ปลอมนะครับ ทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ การ หาลูกหาบต้องผ่านเจ้าหน้าที่
หวานจัด ตอนนี้ถ่ายมาครึ่งคลิปแล้วนะ ยังไม่ได้ขึ้นเลย <laughs> ขอสรุปสถานการณ์นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ขึ้นไปที่ภูกระดึงนะเพื่อนๆ คือลูกหาบหมดนะคะ เขาบอกว่าปกติแล้วอ่ะ1ปีจะมีลูกหาบประมาณสัก300คน แต่ว่าปีนี้ด้วยสถานการณ์ต่างๆ เขาก็เลยเหลืออยู่แค่ประมาณ160คน แล้วคือคิวยาวมาก เดี๋ยวเราจะคลีนของนะคะ ทำให้ทุกอย่างมันน้อยลง แล้วก็ เอาขึ้นไปเองจ้ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของซ้ำแรกนะคะ คนเยอะมากๆ ของขายเยอะมากด้วยค่ะ เพื่อนแนะนำว่าถ้าจะซื้อของก็ให้หาซื้อตั้งแต่ซ้ำนี้เลย
โดนด่าได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร กลับมาอีกอ่ะ
แบบพูดว่าเนี่ยถ้าเราได้กลับมาอีกเราจะแต่งงานกันนะ
กูอยากปล่อยเหรียญทิ้งว่ะตอนปล่อยเหรียญ
เหรียญมีเป็นกระเป๋าอีกเลยอ่ะ
ไม่ดีอันนี้
เหรียญมีเป็นกระเป๋าอีก
ได้เลยค่ะ ไปกินติมหลอดกัน อ่อนแผลเลยเนี่ย ครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียล แหมเหมือนเดิมเลย ของขวัญเราไปครับ
ทำไมเหรอ
กินข้าวไงมีแรง Let's go to the hum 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 hum.
ชุบ
เอาสีเหลืองเลยครับคุณแม่ ระวังเกาขึ้นนะครับ
ว้าว
แย่แย่ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงพี่แจ็ค
4 โมงเย็นพอดี
4 โมงเย็นพอดีนะคะ เราเริ่มเดินทางตั้งแต่จุดสตาร์ทประมาณ10
10 โมง
โมงเหรอ
มัน9:40กว่า
<coughs> อ่ะ ประมาณ 10 โมงนะคะโหควันออกปากเห็นไหม อันนี้นี่
เออ
หนึ่งสองสาม ทุกคนคะเราจะมาขอ recap นิดนึงระหว่างที่รอเพื่อนๆเราขึ้นมาข้างบนนะคะ
ก็คือครั้งเนี้ยเป็นการเดินเขาครั้งแรกของเราเลย ซึ่งเรามาที่ภูกระดึงใช่ไหม เรามาด้วยกันทั้งหมด 9 คนนะคะ แล้วก็จะอยู่บนนี้เป็นระยะเวลา 3 วัน 2 คืนนะคะ ซึ่งการมาภูกระดึงอ่ะสำหรับคนอื่นอะเป็นไงไม่รู้ แต่สำหรับเรามันคือแบบเหมือนการให้ความหวังเข้าใจปะที่นี่บันไดเยอะมาก พอเราเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งจะมีคนที่ขึ้นไปแล้ว แล้วเขากำลังจะเดินกลับลงมา บอกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว แล้วก็จะมีคนตอบไปว่าใกล้แบบนี้ตลอดเลยอะไรเงี้ยเราจะได้อย่างเงี้ยตลอดทั้งทางเลยนะคะ เราก็รู้สึกว่าโอเค มันใกล้แล้วเพราะเขาบอกว่าเราจะเจอบันไดที่ชันๆใช่ไหมพอเราเจอบันไดที่ชันๆอ่ะนั่นแหละแปลว่าเราอ่ะใกล้ถึงแล้ว
แต่ประเด็นคือมันชันทุกอันเลย เย้ อ่ะ เดี๋ยวขอสอบถามเป็นรายคู่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการมาครั้งที่สองของคู่รักคู่นี้
เดี๋ยวหลังกูจะหักไอ้สัตว์สบายไม่รู้สบายหรือเปล่าแต่กูสบาย
ไม่มาอีกแล้ว
ทำควันออกปากทำควันออกปาก
ไม่มี
ไม่มี
แล้วแต่ ถ้าสั่งน้ำตอนนี้จะคงอีกนานกว่าจะได้ปะ ไม่ไรแม่เดี๋ยวไปกินของนู้นดีกว่า
น้ำมาเร็วเนี่ย
มีเคฟมีร้านเคฟด้วย อันนี้ก็มีแล้วโอเค
เหลือของใครเอ่ยนะ
โหน้องของขวัญคือแบบ ใช้ได้เลยอะ
หมูนี่ก็กินได้เหรอ ข้าวเช้านะทุกคน รีบกินข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน
ถึงจะใช้ช้อนเหล็กกิน
อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย
ด้วยจะได้หมด เอาไปฟองหนึ่ง
รส โอ้โหแรงกว่าเมื่อกี้อีก ตึ้ง เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวเราพา room tour ด้วยเพื่อนๆบ้านอ่ะ จะดูบ้านนะสำหรับใครที่อยากจะมาภูกระดึงนะคะแล้วก็ไม่อยากนอนเต็นท์แต่ว่าเผอิญจองบ้านได้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าบ้านพักที่เราพักบนอุทยานภูกระดึงเนี่ยเป็นจังไดนะ
อันนี้ก็จะเป็น2ห้องนอน ชื่อ
เมื่อกี้ไม่เอา
สาวสาวจ๋า สาวสาวจ๋า
พร้อมนะ1 2 3 เห็นมึงไม่เจ็บเลยไม่มีไม่ร้องสักแอะเลย
เจ็บ
ไม่เป็นไรเลยวะ
คือที่เนี่ยค่ะมีทั้งบริเวณที่สามารถจองกางเต็นท์ได้แล้วก็บริเวณที่เป็นบ้านพักนะคะแล้วก็มีอาหารการกินให้ด้วยหลักๆก็จะมีพวกอาหารทั่วไปแล้วก็หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแนะนำว่าถ้าจะมาแนะนำว่าให้มาในช่วงที่แบบไม่ใช่ช่วงหยุดยาวหรือว่าช่วงเทศกาลแบบเนี้ยเพราะว่ามันเหมือนแบบแย่งกันกินแย่งกันใช้ค่ะของกินยากมากน้ำเปล่าก็คือหายากมากเหมือนกันนะคะ <sighs> หนาวโคตร ซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายเอาไปขวา เหมือนพระปะ
เนี่ยไม่ได้ถ่ายสักทีอ่ะพี่โฟกอ่ะ
จะมาไหนคุยอ่ะอ๋อจะมาไหนคุยไอ้สัสกูรู้แล้วมันจะเล่นอะไร
เย้เจ๊
เกาหลีอะเกาหลีอะ
อย่างนั้นใช่ใช่ใช่
สร้างบอกไหม
ความรัก
โน้มตัวไปหานิดนึงโน้มตัว
นี่มันปกซีรีส์หรือเปล่าเนี่ย อากาศดีมากๆนะเพื่อนๆ แต่ว่าเดินไกลมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านอาหารนั่นเอง
กินแล้วนะ ไม่มีใครกินเลยอ่ะ กินเลย
กูกลัว เว้ย เฮ้ย ก็คือตอนนี้นะคะ เพื่อนๆในกลุ่มเราก็แยกกันอยู่ที่ผาเมื่อสักครู่นะคะ เพื่อที่จะปักหลักดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ แต่ว่าเราสองคนก็ขอแยกกันออกมาสองคนก่อน แล้วก็ค่อยๆเดินเลาะตามทางไปเพื่อที่จะกลับไปบ้านพักก่อนนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมาก ถุงมือก็ไม่มีนะคะ สัญญาณก็คือแบบแย่มาก ไป standby กินหมูกระทะกันค่ะหนาวหนาวหนาว
A do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do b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 a do a do ba do ba do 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 ba do yeah.
เอาให้ครบทุกคนก่อน
โอ้โห ภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม 5 นาทีนะคะภูกระดึงดับไฟแล้วไปแล้วเพื่อน
ที่เมื่อวานไม่ดับ
ทำไมเมื่อวานไม่ดับ
น่าจะฉันว่าเมื่อวานน่าจะคนเยอะซะจนมีคนยังไม่ได้เข้าเต็นท์หมดอ่ะ
เจอคนปวดที่หนึ่งตา
รู้สึกโชคดีนะคะที่เราได้เตรียม ไฟฉายมาจ้า
แม่แต่ว่ายังเก็บของไม่เสร็จ ฉันยังไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ตรง
กูอยู่ไม่สุขเลย
ขอไฟแป๊บนึง
หนาวมากเลยฮะ ล่าสุดที่เช็คคือมันอยู่ประมาณ 8 องศานะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาเกือบ 6 โมงเช้าแล้วค่ะ
แล้วก็ให้คนต่อแถวจะได้ไม่ต้องยกของมาเลย
แต่มันไม่ทันเพราะว่าต้องรีบออกเนี่ยเดี๋ยวจะตรวจก่อนกลับ
7 โมงแล้วเหรอ
เพื่อนๆคะในที่สุดพวกเราก็ได้ลูกหาบแล้วเย้ รอบขาลงเราไม่ต้องแบกลงกันเองนะคะตอนนี้ก็กำลังจะค่อยๆเดินออกไปตรงทางออกนะคะเป็นระยะเวลาประมาณ3 กิโลพี่แจ็ค ประมาณ3 กิโลนะคะ เย้
กลับแล้ว
กลับแล้ว
ไม่ต้องแบกเป๋าแล้ว
เย้
สบายแล้ววันนี้ขามานี่คือ อย่าหาทำ
หัวเราะเจือนจัด
อย่าหาทำในชีวิต
ถ้าเกิดเร็วกว่าลูกหาบก็ต้องรอ
เพื่อนๆโอเค ไม่เมินเอ้ยเมินเอ้ยเย้
เอาอันหนึ่ง
ได้1 2 3
นี่เลยนะนี่คือปรากฏการณ์คนติดค่ะคุณผู้ชมระหว่างเดินทางขึ้นแล้วก็ลงไปเที่ยวบนยอดเขาภูกระดึงนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ก็มาเที่ยวไง
ยากทั้งขึ้นยากทั้งลงท่านนี้บอกลูกหาบก็ไม่มีแบกเองขนเองนักเลงพอ
ไม่มาแล้วเด้อพอแล้วปวดขา
มันไดมันสูงมันทำให้เราลงแบบกึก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 
มันชันไหม
เมื่อไหร่จะหมดบันไดไหนเนี่ยเมื่อไหร่จะหมด
มีเปลือกปะ
มีเปลือก ว้าอันนี้อะไรครับ
เหนียวปิ้งครับกล้วยกับมันม่วง
กินเลยครับ รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติเหมือนไก่เลย
ฮะ
แต่หวาน
ไก่ ฮะ
เนี่ยอีกใบแล้วที่เหมือนเธอ
เดินทางฮะ เดินทางกันฮะทุกคน